สุเชาว์ นุชนุ่มยกย่องฝีเท้านักบอลเดินสายเล่นในลีกได้สบาย ฟุตบอลเดินสายกำลังเป็นกระแสฟีเวอร์ในบ้านเราที่มีบรรดาแข้งดังระดับอดีตทีมชาติและไทยลีก ร่วมฟาดแข้งจำนวนมากล่าสุดกับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลเดินสายสอคำมีเงินล้าน ที่ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยทางสุเชาว์ นุชนุ่มอดีตแข้งทีมชาติไทยได้ออกมาโพสต์ชื่นชม พร้อมยกย่องนักเตะร่วมรายการว่าสามารถเล่นฟุตบอลลีกได้สบายหากได้รับโอกาส โดยอดีตกองกลางทีมชาติไทยวัย สี่สิบ ปีที่ค้าแข้งกับกาญจนบุรีซิตี้ในไทยลีก สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา โพสต์เผยว่าจบไปแล้วสำหรับรายการสอคำมีเงินล้านเป็นอีกปีหนึ่งที่สนุกมากๆขอบคุณทีมงาน เจเป้าแอนเจริญทรัพย์สมบูรณ์ เอ็กซ์ สจโกที่ชวนไปเป็นภาระปีนี้จบที่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ขอบคุณน้องๆที่ช่วยกันเล่นสู้เต็มที่กันทุกคน ส่วนแชมป์เป็นของแตงโมเล่นแบบนี้เหมาะสมทุกประการสู้ด้วยเกมกีฬาต้องปรบมือให้ ส่วนดราม่าฝ่ายจัดไม่ขอพูดถึงผิดก็แก้ไขเรียนรู้ปรับปรุงให้ดีขึ้น แล้วเจอกันใหม่ปีหน้าครับ สุดท้ายผมเห็นมีนักบอลเดินสายหลายๆคนเล่นลีกได้สบายๆขอเพียงได้รับโอกาสแค่นั้นเอง เล่นยังไงให้สนุกเล่นยังไงให้คนนับถือเล่นยังไงให้คนรัก